สวัสดีค่ะ ทุกๆคนที่เกิดวันอังคารแม่หมอมาบอกดวงนะคะ จากวันที่หนึ่งถึงเจ็ดเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับคนเกิดวันอังคารสัปดาห์นี้คุณได้ไพ่ The Sun ค่ะ อาทิตย์อุทัยเป็นไพ่ที่ดีมากในสำรับนี้นะคะ หน้าไพ่บอกถึงโอกาสที่ดีของชีวิตได้มาถึงคุณแล้วค่ะ เมื่อไพ่พระอาทิตย์ปรากฏดวงคุณย่อมไม่ธรรมดา มาฟังคำทำนายตลอดสัปดาห์นี้นะคะ การเงินคนวันอังคาร มาถึงวันนี้อุปสรรคปัญหาต่างๆเรื่องการเงินได้หมดไปแล้วค่ะ เป็นช่วงฟ้าเปิดทางสะดวกด้านการเงิน และโชคลาภต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นคุณอาจได้รับรางวัลของมีค่าโบนัส หรือทรัพย์สินที่มีราคาส่งท้ายปีเป็นของชิ้นใหญ่นะคะ คุณอาจไม่ได้คาดคิดมาก่อน การรับมาจ่ายไปคล่องตลอดค่ะ การงานค่ะ การงานคนวันอังคาร ถ้าทำธุรกิจส่วนตัว ก็ช่วงทำมาค้าขึ้น มีโอกาสเจริญรุ่งเรืองร่ำรวย จากความสามารถและความทุ่มเทของคุณ คนทำงานประจำก็ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เจ้านายสนับสนุน ผู้ใหญ่เอ็นดู เชื่อในความสามารถของคุณค่ะ ความรัก คนโสด คนม่ายมีโอกาสพบเจอความรักดีๆ และสมหวังในรักค่ะสัปดาห์นี้ คนคบกันมาก็ถึงเวลาได้แต่งได้ตกลงกัน ที่จะอยู่ร่วมชีวิต มีการมั่นหมายหรือสัญญากันเกิดขึ้นนะคะ คนครองเรือนก็รักสดใส มีการร่วมฉลองความสุข มีวันดีๆร่วมกันค่ะ สุขภาพคนวันอังคาร เป็นช่วงไม่มีปัญหาใดๆเกี่ยวกับสุขภาพตลอดเจ็ดวันนี้นะคะ ถ้าป่วยบ้างก็แค่นิดหน่อยค่ะ เป็นช่วงของคุณที่สุขกายสุขใจ และแข็งแรงดีตลอดสัปดาห์ ขอให้คุณมีความสุข ในช่วงเวลาแห่งความสุขนะคะ ขอบพระคุณมากๆที่ติดตามแม่หมอมา เป็นกำลังใจดีที่สุดเลยค่ะ คลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ